สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซันต้าฮานาชินะครับ เอ่มคือวันนี้ผมจะพามาดูโซนิค ท่อปลายปืนครับ มาเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนนะครับ อันนี้ประกับแต่งเลสซิ่งครับพรมสันลอด อันนี้เกียร์โยงของ เอนโดเอนโดครับ นี่นะครับ นี่ดิสเบรกสีชมพูนะครับ ดิสเบรกสีชมพู อันนี้ครับท่อ ปลายปืน เฟี้ยวไหมล่ะครับ แม่สุดยอด ส่วนอันนี้ครับกำลังจะเปลี่ยนใหม่ ท่อผ่า ท่อปลาย ซี บี ผ่าครับ ครับรู้เท่าบ้านเลยนะครับ แต่วันนี้รถคันนี้เพิ่งไปแหกโค้งมานะครับ ก็เลยกระจกแตก นี่ครับ เบรกหน้าก็หาย คลัตช์ก็พัง เลยครับ โอ้โหแม่งยังชอบใจเลยครับ ท่อปลายปืน ทำไปได้ยังไงครับ แม่โคตรเฟี้ยวเลย แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ